สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายกันยามเช้าๆตามเคย สบายดีกันไหมจ๊ะ แพทก็เรื่อยๆ สบายดี ตอนนี้จะบอกว่า <laughs> ได้รับวัคซีนครบหมดแล้วสองเข็ม อ่า เดือนที่แล้วได้เข็มแรก แล้วก็เมื่อวานได้เข็มที่สอง ตอนนี้ก็จบแล้ว จริงๆเจ็บๆอยู่ แต่ไม่มี ไม่มีผลเอฟเฟกต์อะไรนะ ได้ของ ได้ของอะไรอะ มาดอนน่าหรืออะไรนี่แหละ จำไม่ได้ละ ลืมตายละ ออกเสียงไม่ถูก มาดอนน่าหรืออะไรนี่แหละ มันมีสามของจอห์นสัน จอห์นสันนี่เขาจะเป็นเข็มเดียวฉีดจบเลย แล้วของอะไรอย่างหนึ่งอะ แต่คราวที่แล้วแพทไม่ได้เลือกนะ มันไม่มีสิทธิ์ บางทีไปเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์เลือกว่าเราอยากได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพักหลังๆนี่อาจจะเลือกได้นะ แพทไม่รู้ แต่ครั้งแรกที่แพทไปเดือนที่แล้วเขาไม่ให้เราเลือก คือว่าเขาก็ฉีดให้เราเลย <laughs> เอานี้อันนี้เลยอารมณ์เนี้ยนะ แต่เมื่อวานไปรับเข็มเข็มสองมาแล้ว ตอนเก้าโมงเช้าเข็มสอง เข็มที่สองฉีดเก้าโมงเช้าเสร็จแล้วก็ไปทำงานเลย ก็ ก็รู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆไม่รู้ว่าเราเพลียเหนื่อยจากวัคซีนหรือเพลียเหนื่อยจากการทำงานเราไม่รู้ไง แล้วก็ช่วงเบรกก็หลับไปชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมง ตื่นมาก็ยังเพลียๆเหนื่อยๆกลับเลิกงานกลับมาถึงบ้านอาบน้ำนอนสิบ สี่ทุ่มครึ่งอาบน้ำนอน กินยาแก้ปวด กินอ่าแอดวิวไปสองเม็ดแล้วก็หลับตื่นเช้ามาก็ยังรู้สึกง่วงเพลียๆอยู่ก็ออกไปวิ่งก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีไม่มี side effect อะไรไม่มีผลอะไรก็ปกติดีทุกอย่างเข็มแรกก็ไม่ไม่ได้เจ็บไม่ป่วยไม่ไม่เป็นไข้ เข็มแรกก็สบายมากเลยไม่รู้สึกอะไรเลยนะเข็มแรกนี่ไม่รู้สึกอะไรเลยเข็มที่สองรู้สึกเพลียๆนิดนึง แต่แพทย์ไม่รู้ว่ามันเพลียจากการทำงานหรือเพลียจากวัคซีนไง แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่รู้ตอนนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้น คือจบแล้วทุกอย่างได้วัคซีนครบสองเข็มเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้รู้สึกว่า safe มากรู้สึกว่าแบบ อืมรู้สึกปลอดภัยมากเออแต่เราอยากจะถาม อยากจะถามหมอนะว่าฉันได้วัคซีนสองเข็มแล้วฉันปลอดภัยแล้วฉันไปไหนฉันไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยากจะถามแต่ก็ ก็ต้องใส่อยู่ดีนะเพราะว่าคนอื่นบางคนเขาก็ยังไม่ได้รับวัคซีนมันมันมันยังไม่ได้เขาเมืองเขายังไม่ได้เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าทุกคนไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วอะไรเงี้ยเพราะมันเขาก็ต้องใส่ไปไหนเขาก็ต้องติดป้ายไว้ว่าคุณต้องมีหน้ากากนะต้องมีถ้าไม่งั้นเขาไม่ให้เข้า ใช่ไหมล่ะตามซูเปอร์ตามอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็โอเคเรียบร้อย ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเป็นยังไงเนาะวัคซีนอะ ได้รับกันทั่วถึงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขาได้รับกันแบบ โอ้เกือบเกือบ ทั่วถึงกันหมดเกือบทั่วถึงนะเพราะว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะได้นะเพราะว่าตอนแพทแพท สมัยก่อนเขาก็จะเปิดให้แต่หมอพยาบาลคนแก่อะไรอย่างนี้เขาก็เปิดเต็ม speed แล้วนะแต่เด็กยังไม่รู้เคเว่นยังไม่ได้ฉีดแพทยังไม่ได้ถามถึงว่าเด็กเนี่ยเขาให้เพราะว่า เท่าที่แพทไป ที่ศูนย์วัคซีนที่เขารับฉีดกันนะยังไม่เคยเห็นเด็กไปฉีดนะพวก teenager หรือพวกอะไรเงี้ยนะยังไม่มีนะเท่าที่ไปก็มีแต่พวกคน adult เนี่ยพวกคนที่คนทำงานคนอะไรเงี้ยส่วนมากเด็กนักเรียนพวก teenager เนี่ยแพทยังไม่รู้ว่าเขาเปิดให้ฉีดหรือยังถ้าเปิดก็จะให้ KEVIN ไป แต่มันตอนนี้มันก็ง่ายแค่เราเข้าไปกรอกในเว็บไซต์ว่าเราต้องการเขาก็เปิดให้ได้เลยมันก็ง่ายสะดวกสบาย มากินอะไรกินอะไรกันนิดหน่อยกินกาแฟไปแล้วแก้วนึง เมาส์มอยกับเพื่อนไปนิดหน่อยแพทจะกินแพทอยากกินแพทเลย ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดชา ผัดชาปลาดุก จะกินยังไงให้เห็นนั่นนะ ขนมปัง ขนมปังกับ อะโวคาโดเหมือนเดิมเลยเนี่ยขนมปังอะโวคาโดอย่างเดียวเกลือพริกไทยขนม แล้วก็อะโวคาโดแค่นั้นแหละจบ กินกัน กินกับแลนเดส ไม่อยากกินข้าว อยากกินแต่กับอ่ะ อันนี้กินแทนข้าวได้ ขนมปังก็เป็นแป้งแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นอะไรที่กินข้าวแล้ว ท้องมันไม่ย่อย ท้องมันไม่ย่อยอาหารไม่ย่อยข้าวอ่ะท้องแล้วมันกินแล้วมันก็อืดท้องก็อืดก็แน่นท้องอยู่งั้นอ่ะ มันไม่สบายท้อง ก็เลยกินเป็นผัก ผักสด ผักสดผัดลวกแทนข้าว อืม อร่อย อืม ตอนนี้ร้านอาหารสถานที่อะไรก็เปิดเต็มที่และเต็มเหนียว อืมกรอบ อร่อย มันเหมือนหัวไชเท้าอ่ะ กินอะไรเหมือนเลยหัวไชเท้า อืม อืม เนี่ย ซื้อมาจาก ซื้อมาจากซุปเปอร์ฝรั่ง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าซุปเปอร์เอเชียเท่าไหร่นะ เพราะไม่รู้จะซื้ออะไร ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว อืม ตอนนี้เข้าไปดู Facebook นะ โห ร้านอาหารไทย เปิดรับพนักงานเพียบ ทั่วๆแบเรียตั้งแต่เด็กเสิร์ฟ คนผัด คนคุก ล้างจาน รับเยอะมาก อืม เขาบอกถ้าเราอยู่ที่เนี่ยนะ ถ้าขยันไม่มีอดตายหรอก บอกให้ อืม อือหือ คาดว่าหลังซัมเมอร์นี้ทุกอย่างจะปกตินะ เคเว่นจะได้ไปโรงเรียน ตอนนี้เคเว่นก็โรงเรียนเคเว่นยังไม่เปิด ยังเรียนออนไลน์อยู่ อืม กิน แซ่บ อืม เขาบอกว่าร่างกายเนี่ย แพทน่ะ มันไม่ต้องการข้าว กินแต่กับ กับผัก ขนมปัง ขนมปังเนี่ยชอบกิน แต่เป็นขนมปังที่ต้องขนมปังอร่อยนะ ขนมปังแบบ whole grain อันนี้เป็นขนมปังสไตล์อิตาเลียน ก็อร่อยดี แซ่บ อืม นั่งชมวิวไปกินข้าวไปเนาะตอนเช้าๆมีความสุข เลิกงานมาก็เหนื่อยแล้ว อาบน้ำนอนหัวถึงหมอนหลับเลย อืมอร่อยแซ่บ ปลา ปลาดุก ปลาดุกผัดฉ่า อืม ไม่มีก้าง ชอบตรงที่มันไม่มีก้างเนี่ย โอ้แพทเป็นคนเดี๋ยวนี้กินปลามีก้าง ไม่ค่อยไหว ก้างชอบติดคอ ถ้าก้างติดคอปุ๊บหยุดปั๊บเลย ไม่กินแล้ว เลิก ศุกร์เสาร์ที่แล้ววันหยุดแพทว่าจะทำวิดีโอซะหน่อย ไปนั่ง กินข้าวใน park ในสวน ทำคลิปซะหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศ ยุ่ง ไม่มีเวลาเลย หาหมอฟัน เฮเว่นมีหมอฟัน แพทมีหมอฟันตอนเช้า เฮเว่นมีตอนบ่าย ทำงานบ้าน กวาดบ้านถูบ้าน หมดเวลาแล้ว มาดูอีกที อ้าว จะมืดแล้ว ออกไปขี้เกียจออกไปแล้ว หนาว ไปนั่งตากลมอยู่หนาวไม่เอาอะ ตอนนี้มันยังไม่ summer ดีไง อากาศมันยังเย็นอยู่ มันจะร้อนเป็นแค่ช่วงบ่ายๆ ร้อน แต่ช่วงเช้ากับตอนเย็นก็หนาวเหมือนเดิม อืม เอาไว้ใกล้ๆ เอาไว้ summer แล้วค่อยไปทำกัน จะไปหลายที่ไม่ได้ไปที่ อยากไปซานฟรานก็ไป อยากไปซานฟรานก็ไป อยากไปทำคลิป เห็นเขาไปเที่ยวกันแล้วก็อยากไปเนาะ อยากไปทำวิดีโอ ไม่ได้อยากไปเที่ยวนะ อยากไปทำวิดีโอลง YouTube <laughs> แต่ว่า ชีวิตคนทำงานก็อย่างเงี้ย ทำงานห้าวัน หยุดสองวัน อิ่มแล้วเนี่ย กินให้มันหมด อร่อยปลา แซ่บ เห็นไหม มีความสามารถพิเศษ กินกับข้าวได้โดยที่ไม่ กินกลับได้ โดยที่ไม่มี ไม่ต้องการข้าว อืม กินไปเถอะ อิ่มเหมือนกัน อืม หมด ครับ ต้องกินวิตามินด้วย ไปหาน้ำก่อน เอาวางไว้นี่ จะได้ไม่ลืม ไม่งั้นนะลืมทุกทีอะวิตามินอะ อืม เสียดายกัดทิ้งไว้ สองอัน อืม ขนมปังหน่อย ขนมปัง ของโปรด อาหารเช้าเนี่ย แต่กินหลัง กินหลัง <laughs> กินล้างปาก อืม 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 กินล้างปาก อืม อืม น้ำ ชีวิตแพท ความเป็นอยู่แพทนี่เรียบง่ายมาก ไม่หวือหวา ชีวิตแบบเรียบง่ายนะ คนทำงานเลิกงานกลับบ้านนอน อืม กินง่ายอยู่ง่าย ไม่เรื่องมาก มันเอาไว้เย็นแล้วมันเหนียว ขนมปังไม่กรอบ ถ้าทำมาใหม่กำลังร้อนๆนะแล้วมากินอ่ะ มันจะกรอบ อันนี้มัน ยังเหนียวอยู่ อืม แต่เป็นอาหารเช้าที่ ชอบกินมาก กินไงก็ไม่เบื่อ ขนมปังกับอะโวคาโดบดเนี่ยนะ ใส่เกลือกับพริกไทยอ่ะ เป็นอาหารเช้าที่ว่า กินยังไงก็ไม่เบื่อ กินได้ทุกวัน แค่เป็นคนที่กินขนมปัง ทาแยมทาเนยถั่ว peanut butter อะไรกินไม่ได้ ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้อะ กินแล้วท้องมันไม่รับ ทาแยมเหมือนกันมันหวาน ท้องไม่รับ กินแล้วมัน มันรู้สึกแปลกๆอ่ะไม่เอาเลยอ่ะ อืม อร่อยชอบ ออกเค็มๆเผ็ดๆนิดนึง ถูกใจใช่เลย อืม ถ้ากินเฉพาะอันนี้ก็อยู่ได้ไป ถึงเย็นอ่ะ ไม่กินอะไรก็ได้ แต่วันนี้ อยากกินผัดปลาเนี่ยเพราะมันมีเหลือ อยากกิน ปกติก็จะกินแต่แค่เนี้ย กาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ ขนมปังเนี่ย แค่นั้นแหละ วันนี้มันมีผัดปลามามันน่ากินขอกินสักหน่อย อืม อันนี้ก็ไปทำงานได้แล้ว อยู่ได้ ไปถึงที่ทำงานหิวก็กิน ส้มตำแต่วันนี้กินไปเยอะแล้วไม่น่าจะกินนะ ไม่น่าจะกินอะไรแล้ว พอละ กินแค่นี้ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วอิ่ม แพทน่าจะกินอาหารเช้าจะหนัก แต่ถ้าวันหยุดเนี่ยไม่กินอะไรเลย ดื่มแต่ไวน์ อืม ถูกใจอร่อยแซ่บ อืม อะโวคาโดมันมันมันนะ ผสมกับเกลือพริกไทยมันเข้ากันมาก สุดๆ อืม เออก็ไป ไปละเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปเดี๋ยว อาทิตย์นี้จะมีไปปิกนิก กับ เจี๊ยบแล้วก็เพื่อนๆพี่คิม ไปปิกนิกกัน เดี๋ยวคอยติดตามชมดูว่าเรามีคลิปเด็ดๆรับรองว่าเสาร์ศุกร์เสาร์นี้จะต้องมีอะไรที่ทีเด็ดมากคอยติดตามชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย